ทำให้เขาไปสวรรค์ไม่ได้ ต้องรู้ว่าเราเป็นคนบาปเอาอย่างไรรอดจากความบาปนี้ เป็นอย่างนั้นแต่ปกติแล้วพวกเราไม่ยิ้มสบายไม่อธิษฐานคือหมายความว่าเป็นแสดงตัวว่าผมเป็นคนบาป เป็นอย่างนั้น วันนี้แท้จริงแล้วพระเจ้า สั่งให้พวกเรา มีความชื่นชมยินดี ทุกเวลาเลย ดู วันความชื่นชมดูอะไร ทุกเวลา อ่าทุกเวลาและอธิษฐานสม่ำเสมอ เข้าใจไหมครับอ่าและสุดท้ายบอกว่า ขอบพระคุณพระเจ้าอย่างไรทุก กรณี
ทุกกรณี
แท้จริงแล้วพวกเราขอบคุณทุกกรณีไม่ได้ อาจจะพวกเราขอบคุณ ถ้าหนึ่งร้อยอาจจะสิบเปอร์เซ็นต์ขอบคุณได้หรือเปล่า สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แต่แท้จริงแล้วพระเจ้าเห็นว่าพวกเราขอบคุณพระเจ้าหนึ่งร้อยทั้งทั้งหมดได้เพราะฉะนั้นบอกว่าทุกกรณี นี่เป็นอย่างนั้นแหละแต่พวกเรา อธิษฐานได้อย่างไร นี่เป็น ทำให้เราเอ๊ะยิ้มสบายไม่ได้เราก็มันชื่นชมยินดีไม่ได้เราก็รู้สึกติดกับกับไอ้คุณคุณพ่อของเราไม่ได้ ถ้าเขาว่าเขากับเราคุณพ่อคุณดีมันลูกอย่างนั้นเนี่ยเราต้องทำอะไร คุยสม่ำเสมอแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่พวกเราเป็นลูกของพระเจ้าไม่อธิษฐานสม่ำเสมอไม่ความหมายอะไรเราเป็นลูกของ พระเจ้าหรือไม่ ฮะ คงไม่ใช่ คุณพ่อกับลุงนั้นไม่ใช่เป็นอย่างนั้น ลุงนั้นแหละถ้าถือว่าคุณพ่อแล้วก็คุยสม่ำเสมอเลย คุยสม่ำเสมอ แต่เราไม่คุยเลย อธิษฐานคือเป็นเอ๊คือเป็นคุยเลยแต่ไม่อธิษฐาน นั่นหมายความว่าเราแสดงตัวว่าผมไม่ใช่เป็นลูกของพระเจ้า ถ้าไม่ใช่เป็นลูกของพระเจ้าลูกของใครได้ อย่างเดียวเท่านั้นเองถ้าไม่ใช่ลูกของพระเจ้าต้องเป็นลูกของ
มัน
มารซาตาน เป็นอย่างนั้น แต่ในนามของคริสเตียน ในนามของแต่ว่าทะเบียนไว้อยู่ที่ลูกของมารซาตาน ลูกหลงของมารซาตานเลย นี่เป็นอย่างนั้น โอเค ถ้าอย่างนั้นพระเจ้าสั่งให้พวกเราขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี เราทำอย่างนี้ได้อย่างไร ที่นี่มีสามอย่าง สามอย่างเลยเนี่ยครั้งแรก แท้จริงแล้วพวกเราไม่แสวงหาสิ่งที่ขอบคุณพระเจ้า ปกติแล้วพวกเราไม่แสวงหาสิ่งที่ขอบคุณพระเจ้าเลย ใช่ไหม แต่ว่าบางครั้งพวกเราไม่ตั้งใจแล้วนั้นเราก็แสวงหาที่สิ่งที่มันไม่พอใจ สิ่งที่ไม่พอใจส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น ครั้งนี้พวกเราพวกเรานี่แน่ รู้สึกเรากินข้าว อย่างนี้ก็ไม่พอ แต่องค์การมิชชั่นมีปัญหา ทำให้ตั้งแต่ปีหน้า เราสนับสนุนไม่ได้ แต่ โดยมารยาท และภายในปีนี้เดือนที่ ตุลาพฤศจิกาธันวา เราจะรับผิดชอบอยู่ แต่ปีหน้าเราต้องเลี้ยงตัวไหน ต้องหาวิธีการ และให้คริสตจักรทั้งหลาย มีความเข้าใจ และให้ พยายามคริสตจักรรับผิดชอบผู้รับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่เท่าที่ทำได้ หลายคริสตจักรเข้าใจ บางคริสตจักรอาจจะไม่เข้าใจเพราะผู้รับใช้พระเจ้าไม่เข้าใจและคริสตจักรก็ไม่เข้าใจ ผู้รับใช้พระเจ้าความเชื่อดีคริสตจักรก็ความเชื่อดี นี่เป็นยังไงคริสตจักรรู้สึกมันมันผู้รับใช้พระเจ้าความเชื่อไม่ดีคริสตจักรนั้นไม่มีทางที่ความเชื่อดี เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องเจอผู้รับใช้พระเจ้าอย่างดี อย่างดีคืออะไร ความเชื่อดี และพระเจ้าทรงใช้ และให้นำสมาชิกของเราอย่างทางดี เท่านั้น คุณพ่อคุณแม่มันดีดีบอกบอก ลูกลูกดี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 ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ปล้นคนแล้วดีดีเลยเก่งมากเก่งกว่าคุณพ่อ <laughs> อย่างนี้แล้วลูกในอนาคตเป็นอย่างไร นี่แน่ยุ่งเลยครับ ไม่น่าเกิดในโรงนี้ อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเพื่อเราตามคำสั่งของพระเจ้าเราต้องพยายามแสวงหาที่สิ่งที่ขอบคุณ มีสิ่งที่ขอบคุณมีไหม มีอะไรขอบคุณ เอ้ไม่มีแล้วนี่ มีอะไรล่ะ ต้องหาคิด นอนอยู่คิดอยู่สิ่งที่ขอบคุณมีไหม อืม ดูโทรทัศน์แล้วภาคใต้เจ็ดจังหวัดใช่ไหมครับน้ำท่วม สองเมตร